กุ้งสดปลาพัน อาหารธรรมชาติต้นหอมผักชีมะขามเปียก มะเขือเทศ
อันนี้แม่นของเฮาตั้งหน้า
บรรยากาศยามเย็นครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดโพสีซึ่งเป็นตลาดแลงที่หลวงพระบางครับของกินอาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้านของชาวลาวเหนือมีวางขายบ่าย 3 โมงแลงเป็นต้นไปจะเป็นซอยข้างในของตลาดครับพี่น้อง ช่วงนี้ที่หลวงพระบางก็เต็มไปด้วยหน่อไม้ขมครับ เมนูแซ่บเผากิน จ้ำเจียวแซ่บหลายพี่น้องเมนูนี้นะนี่จ้ำเจียวน้ำปูคักขนาดเลย หน่อบักใหญ่ครับพี่น้องหน่อขม หน่อขมนี่หากินได้ทางลาวเหนือบ่ว่าจะเป็นอุดมไซหลวงพระบางหลวงน้ำทาหรือว่าแขวงหัวพันครับ มีให้กินให้ซิม ทั้งเจียวน้ำปูเจียวมะแขว่นเจียวปลาแดกเจียวมะเผ็ดเจียวมะเขือเครือครับ เห็ดกระด้าง เห็ดขาวผักหวานป่าไข่แผ่น โอ้มันมีใส่พร้อมเนาะ ใส่หยังแม่ค้าสินะ
อันนี้นี่มันมีอันมักงาแล้วก็มะเขือเลนแล้วก็ผักเทียม
อ๋อโดยใส่ทุกอย่างเลยเนาะ สินค้าอาหารธรรมชาติของชาวหลวงพระบางครับ มักอื้อน้อยพี่น้องอื้อน้อยขนาดเลย
ซื้ออันนึงนี่ซาจักหน่วยนึง
5,000 กีบวะ
5,000 กีบ
เอาอันหนึ่งไหมค้า เอาอีกละอันหนึ่ง แบบดิบก็มีแบบสุกก็มีพี่น้อง มากขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาสุก่อนขายปิ้งเอ็นเนาะมาชุดนี้ขาย
เออ
กล้วยปิ้งเนาะแม่ค้าเนาะ
บ่ปิ้งเอ็นละปิ้งงั้นมื้อนี้เราบ่มา
โอ้บ่มาเนาะหยุด พักการเนาะ <laughs> ผักสดครับ โอ้ปลาใหญ่พี่น้องร้านนี้นะ มีปลาแล้วก็ หมากน้ำนมแล้วก็มีหมากอื้อสดครับร้านนี้ครับ ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ทาไข่เป็นบ่แม่ค้า <laughs> ซีนหมูขายดีขนาดเลย นี่จะเป็นโซนซาวบ้านเพิ่นขายอาหารอยู่ซอยข้างในของตลาดครับพี่น้อง มักแตงขาวมักแตง ไข่แล้วก็มีมักถั่วครับนำไปคั่วกินผัดกินแซ่บ ปิ้งเอ็นเป็นบ่แม่ค้าอันนี้ ขายจะได้แม่ค้าสินะ
ไม่4,000
มาละ 4,000 พวงนมเนาะไอ้เนาะ4 4 16 4 5 20
เอาจากไม้
เอา 20,000 กีบ
โดยได้
ร้านนี้ก็มีทั้งเมนูปิ้งเอ็นแล้วก็เมนูไส้กรอกฮอทดอกครับ อันนี้เอ็นหมูว่าไหมคะ โอ้อันนี้คือเมนูเอ็นควายเนาะพี่น้อง เมนูเอ็นควายเพิ่นขายไม้ละ 4,000 กีบ ต่อไม้นะ เลย ครับพี่น้องบรรยากาศครับ มะเขือพวงแล้วก็มีพวกหนังควายครับร้านนี้ ที่หลวงพระบางครับ ผักกระเดายังมีอยู่ครับ ดอกผักกระเดานั้นยังมีอยู่ครับ ผักพื้นเมืองพี่น้อง อันนี้ร้านขายปลา ข้อปลาดุกร้านนี้นะ ปลาดุกที่หลวงพระบางครับ เมนูปลาข้อ มะเขือ เห็ดผักหวานป่าห้างผึ้งพี่น้องงามขนาดเลยฮะ ห้างผึ้งงามหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นใบส้มป่อยครับ รังผึ้งครับ มันจะเป็นไส้ปลาพี่น้องตัวนะฮะนะปลาลมควันปลาแห้งครับ
มันยัง
หน่อไม้ขมครับอาหาร ที่ลาวเหนือในช่วงเดือน4เดือน3เดือน4ครับ เมนูปลาเนื้ออ่อนครับปลายอนแล้วก็มีกุ้งใหญ่แล้วก็มีไข่มดแดงครับไข่ปลายมันนะ
ว่าเอ้ยไล่อร่อยออก
ปลายอนพี่น้องปลายอน ตัวเป็นใหญ่เลยปลาน้ำคลองว่าแม่นี่
แม่นหรอวะ
ปลาน้ำคลองพี่น้อง
กินเมี่ยง
สาวหลวงพระบางขายอย่างเนาะสาวหลวงพระบาง สบายดีสาวหลวงพระบาง ขายอย่างเนาะ
ไข่หนูไข่นก
ขายหนูเนาะ เอาหนูไหมคะเอาหนูไหมเพิ่นว่านะพี่น้องนี่อันนี้ขายจังได๋นี่
อันนี้38
38,000กีบเนาะแตะหนึ่งพี่น้องเอาไปเฮ็ดเมนูออหลามวะ
แม่น
โอ้พี่น้องอันนี้แม่นหนูที่เพิ่นลมควันเนาะเรียบร้อยเลยพี่น้องแหมน้อยหนึ่งครับเอาไปเฮ็ดเมนูอ้อหลาม พี่น้องนกก็มีเนาะ
นกกัน
โอ้นกยังนี่แม่ค้า
นก นกยังว่านก นกเจี๊ยบอ่ะอันกินไม่
จาก เนาะโดยบรรยากาศวิถีชาวลาวขายอาหารแลงพี่น้อง พืชผักอาหารธรรมชาติหลาย ไม่ย่างลอดเที่ยวทางตลาดไม่ย่างลอดเที่ยวทางตลาดลาวเหนือส่วนหลายจะเป็นผักอาหารธรรมชาติจะหลายกว่าพวกสัตว์เนื้อนะครับพวกปลาพวกหยังบ่ค่อยมีครับพี่น้อง จะเป็นพวกผักไปซุปแล้วก็พวก หน่อขมจะหลายครับ
กูอย่างเซน้ำประปาที่กูเซน้ำห้องกูได้มาป้อง นครใส่ไหมคะแด้
หน่อขมหน่อหวานพี่น้องเอ้ย อันนี้ใส่ปลาเนาะไอ้เนาะ ใส่ปลาอู้ไข่ปลาพี่น้องนี่ ไข่ปลาโจกวะ ไข่ปลาโจก บรรยากาศคักขนาดพี่น้อง ร้านขายรังผึ้งแล้วก็น้ำผึ้งครับร้านนี้ กำลังสิหมดครับขายดีขนาดเลย
เป็ด
มักเพชรมักถั่ว กล้วยสุกครับร้านนี้
โอ้ยบ่เห็นแน่ เห็นยิ้ม
เมนูกินสุกครับเมนูปิ้งย่างครับพี่น้อง อันนี้เมนูใส่ป่ะเนาะ
ใส่แม่นล่ะ
นี่ก็สุกแล้วป่ะ
สุกหมดแล้ว
ลองซีมเบิ่งไอ้
ศูนย์รวมเมนูผักครับมะเขือเขือมะกอก เห็ด มะเผ็ด มะกระดอนก็มีมะเล่นก็มีเนาะ โดย สะคาน อันนี้ซีนควายมันไม่ขายนี่ พี่น้อง ซีนหมูป่ากระดูกข้างพี่น้อง หนังหมูปลาข้อลมควัน
เขาปั้นจักนี่เนี่ย
ป้าพี่น้องเป็ดตัวใหญ่ครับร้านนี้นะ กล้วยสุกครับแล้วก็มีพวกปิ้งกล้วยมันแก้วร้านนี้นะ สาวสวยตลาดโพสีขายอาหารธรรมชาติครับพี่น้อง <laughs> ปลาส้มครับอันนี้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ปลาส้มหลวงพระบาง มักแตง มะเขือยาว
บ่ได้ยินหัวเสียงปาก
นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเย็นครับที่ตลาดหลวงพระบางครับ ที่เราเดินทางกลับที่พักแล้วก็ผ่อนคลายบรรยากาศที่ริมโขงครับในช่วงแลงๆนะครับ